สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์เก่งพรหมณีนะครับเพจศาลเจ้าปู่ด้วงย่าดีศาลใหญ่นะครับเพจ คนชัยภูมิปูแลนคาบ้านเฮานะครับแล้วก็เพจ เทพบุตรเทพธิดาปูแลนคาชัยภูมินะฮะวันนี้อาจารย์เก่งได้เดินทางมาตอนนี้เป็นเวลา6โมงเย็นนะครับ18นาฬิกาโดยประมาณนะฮะมาที่อำเภอภักดีชุมพลนะครับได้มาสำรวจศาลเจ้าที่จะออกทริปทัวร์ในไหว้ศาลเจ้า16อำเภอแล้วก็พอดีว่าในการเดินทางมาครั้งนี้เราสำรวจทางภักดีชุมพลไม่มีศาลเจ้าที่ใหญ่หรือว่าศาลเจ้าที่สวยงามนะฮะที่ประจำอำเภอเนี่ย เกิดได้เห็นข้อมูลในส่วนนี้เลยนะครับแต่ว่าโดยข้อมูลที่ทราบมาก็คือชาวอำเภอภักดีชุมพลนั้นนะครับได้มีความศรัทธากราบไหว้เจ้าพ่อพญาแลที่อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลที่บริเวณหน้าอำเภอภักดีชุมพลนะครับที่ว่าการอำเภอเพราะนั้นพออาจารย์ได้ทราบข้อมูลแล้วไม่สามารถหาข้อมูลในส่วนนี้ได้จึงจำได้ว่านะครับจะเดินทางไปที่อำเภอหนองประแดงก็เลยจึงจำได้ว่ามีชาวบ้านนะครับซับไซทองนะครับที่เป็นลูกหลานปู่ด้วงย่าดีนะครับที่ไปเคยส่งข้อมูลภาพศาลปู่ด้วงย่าดีนะครับให้อาจารย์เมื่อในคราวที่รวบรวมข้อมูลประวัติของศาลแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นนะครับเอาไว้อาจารย์ก็เลยได้ไปสืบค้นข้อมูลนั้นกลับมาและจังหวะโชคดีนะฮะที่อาจารย์กำลังจะเดินทางผ่านหมู่บ้านซับไซทองพอดีนะครับอีก2หมู่บ้านก็ได้มาเจอและจังหวะนี้ก็เลยได้มาเห็นศาลแล้วก็สืบถามชาวบ้านว่าบ้านซับไซทองที่ไหนวันนี้ได้มาเจอพอดีครับ อาจารย์ก็เลยลงแวะคารวะไหว้ศาลปู่ด้วงย่าดีแล้วก็ทักทายพี่น้องชาว บ้านซับไซทองตำบลแหลมทองอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมินะครับในคราวครั้งนี้นะครับเรามาทำความรู้จักนะครับว่าท่านไหนที่เป็นลูกหลานปู่ด้วงย่าดีหรือชาวจังหวัดชัยภูมินะครับที่เดินทางนะฮะผ่านอำเภอภักดีชุมพลมุ่งหน้าที่จะไปตำบลแหลมทองไปที่อำเภอหนองบัวแดงนะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ในเส้นทางสายนี้นะครับหากเมื่อเดินทางผ่านบ้านซับไซทองนะครับตำบลแหลมทองอำเภอภักดีชุมพลนั้นท่านสามารถที่จะแวะไหว้สักการะบูชาปู่ด้วงย่าดีที่ศาลนะที่ตรงหมู่บ้านนี้ได้นะครับซึ่งศาลจะไม่ได้หลังใหญ่นะครับแต่จะมีต้นไม้อยู่บริเวณหน้าศาลนะฮะแล้วก็จะมีบ้านหลังสวยๆอยู่ด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้นพื้นกระเบื้องก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาชมบริเวณรอบศาลนะครับว่าพื้นที่รอบศาลนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับศาลนี้ นะฮะศาลนี้ก็จะเป็นป้ายศาลสถิตปู่ด้วงย่าดีนะครับศาลสถิตปู่ด้วงย่าดีข้างในศาลก็จะมีช้างม้านะครับแต่ไม่มีองค์ปู่ด้วงย่าดีนะครับซึ่งเดี๋ยววันหลังเราอาจจะต้องติดต่อประสานแล้วนำองค์ปู่ด้วงย่าดีมามอบให้นะครับนำองค์ปู่ด้วงย่าดีมามอบให้จากศาลใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะติดต่อประสานกันอีกทีหนึ่งนะครับและก็ ในทุกๆปีงานประเพณีบุญเดือน6บุญเบิกบ้านนะครับชาวบ้านซับไซทองและผู้มีจิตศรัทธาลูกของปู่ด้วงย่าดีนะฮะทั้งหมู่บ้านนี้ก็เหล่าข้าจ้ำเหล่าผู้ไปทำพิธีการทั้งหลายเนี่ยแล้วชาวบ้านของบ้านซับไซทองนี้นะครับจะมารวมตัวกันทำพิธีสักการะเส้นไหว้นะครับสักการะเส้นไหว้ บวงสรวงบูชาประจำปีเลี้ยงปู่ด้วงย่าดีและบริวารประจำปีที่หน้าศาลเจ้าปู่ด้วงย่าดีของบ้านซับไทรทองตำบลแหลมทองอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิแห่งนี้ทุกๆปีนะครับเป็นประเพณีของชาวบ้านที่นี่นะฮะแล้วในศาลหลังนี้แม้จะมีขนาดประมาณ2 เมตรได้นะครับ2 คูณ 2 เมตรได้นะครับก็มีพื้นที่ศาลที่เป็นการแสดงถึงความศรัทธากราบไหว้ของชาวบ้านซับไทรทองนะครับที่มีต่อปู่ด้วงย่าดีนะครับในวันนี้อาจารย์เก่งในฐานะที่เป็นประธานศาลเจ้าปู่ด้วงย่าดีบ้านใหญ่ตำบลเก่าย่าดีนะครับแล้วก็ พยายามรวบรวมเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของปู่ด้วงย่าดีในทุกพื้นที่วันนี้เราก็จะได้มาทำการบอกเล่าเรื่องราวดีๆได้ เก็บภาพคลิปวิดีโอนี้แล้วก็เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปให้พี่น้องลูกหลานปู่ด้วงย่าดีและชาวจังหวัดชัยภูมิและผู้มีจิตศรัทธาปู่ย่าทั่วทุกพื้นที่ได้ชมคลิปนี้ได้มีโอกาสผ่านนะครับอำเภอภักดีชุมพลที่จะไปอำเภอหนองบัวแดงนะครับเกษตรสมบูรณ์นั้นได้มีโอกาสได้มาแวะไหว้สักการะปู่ด้วงย่าดียังศาลเจ้าเล็กๆแห่งนี้นะครับก็ถือว่าถึงเล็กแต่ได้แน่นไปด้วยความศรัทธาแน่นไปด้วยความ นับถือปู่ด้วงย่าดีนั้นเราจึงขออนุโมทนาและก็ยินดีนะครับแล้วก็ชื่นชมในความศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านซับไทรทองอำเภอภักดีชุมพลนะครับที่ได้มีการศรัทธากราบไหว้ปู่ด้วงย่าดีเป็นอยู่แล้วประจำนะฮะนับถือมากนะครับเป็นที่เคารพพึ่งพาทางจิตใจนะครับและสถานที่แห่งนี้นะฮะเราก็จะเห็นศาลเล็กๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าในงานประเพณีบุญเดือน 6 ของทุกปีในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับก็ นะในหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะเต็มไปด้วยลูกหลานชาวอำเภอภักดีชุมพลชาวบ้านซับไทรทองนะครับแล้วก็ผู้ที่มีจิตศรัทธาบุญเดือน 6ก็จะมาทุกๆปีสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านซับไทรทองสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่
สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้อาจารย์เก่งนะครับมาเยี่ยมจากศาลใหญ่นะครับบ้านปู่ด้วงย่าดีตำบลเก่าย่าดีอำเภอแก้งคร้อบ้านใหญ่เนาะเป็นพราหมณ์ผู้เฮ็ดพิธีการบวงสรวงนะพ่อ
ครับ โอ้ ครับ ครับ
จัดงานบุญเดือน
ครับ
3พอดีผ่านมาเราก็เลยได้จำได้ว่า คนบ้านเฮาเนี่ยก็คือบ้านซับไทรทองเนี่ยครับได้ส่งข้อมูลศาลนี่ให้อาจารย์รวบรวมข้อมูลโพสไปในงานในการรวบรวมข้อมูลศาลปู่ย่า
ครับ
นะครับเลยเด็กๆเลยแวะทักทายแวะเยี่ยมหา
ครับ
เยี่ยมเยียนเนาะนะครับก็จะประมาณนี้อ่ะขอเรียนเชิญนะฮะนี่ก็จะเป็น
ครับ มา
คุณพ่อคุณแม่นะครับชาวบ้านซับไทรทองนะครับที่ดูแล
โอ้ยไอ้ตาย
อยู่ที่นี่ที่เป็นจุดศูนย์รวมศรัทธาลูกหลานปู่ย่านะครับก็จะประมาณนี้นะครับยืนเลขก็ได้ครับนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับคุณแม่คุณพ่อเนี่ยบ้านอยู่ใกล้ๆแล้วก็
บอกมา
ยุนีในการเลี้ยงผู้เลี้ยงงาน เลี้ยงเดือนไหนครับพ่อกับแม่
เลี้ยงเรียน
เลี้ยงเป็นนะ
เดือนหก
เดือนหก
ประเพณีของเฮาเลยอะครับ
ออกไหมจ้า เลี้ยงเดือนหกออกไหม
เดือนหกออกไหมคือพร้อมกับบุญเบิกบ้านเนาะ
จ้า จ้า
ครับมาละนะ
อ๋อครับ
พอเลี้ยงตะปูแล้วเขาก็ไปตั้งมงคลเฮ็ดบุญเบิกบ้านจ้ะ
ครับ ครับ แล้วก็เลี้ยงนี่
จ้า
มาเลี้ยงกัน
เลี้ยงตะปูแล้วจึงค่อยไป
ไปเฮ็ดบุญเบิกบ้าน
จ้า
ครับ
อ๋อครับแล้วข้าจ้ำของพ่อจ้ำแม่จ้ำเฮานี่มีหลายท่านบ่ครับ
มีอยู่ครับแต่ว่าเราบ่อยู่
มีอยู่สอง
พออยู่ก็คือมีจักท่านครับ
เราบ่อยู่ตอนนี้
ที่
มี
กับผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชาย
ปกติ
ผู้หญิงผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งค่ะจ้า
ผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่งแทนปู่แทนย่า
ครับ
จ้า
อ๋อครับก็มีข้าจ้ำดูแล
เป็นที่
มีคนคอยทำเรื่องพิธีการ
ครับ
จ้า
สื่อสารปู่ย่าอยู่
ครับ
แล้วก็ลูกหลานบ้านเฮากับซับไทรทองกับมากราบไหว้ขอพรกันบนบานศาลเจ้าแก้บนกันอยู่นี่
ครับผม
นะครับแต่ว่าบนนี้ข้างในก็มีองค์ปู่องค์ย่า ถ้ามีโอกาสอาจารย์ก็จะหาองค์มามอบส
ครับ
เพิ่นก็มาเลี้ยงจ้าสาธุจ้า
าธุสาธุนำเด้อที่ศาลมีความศักดิ์สิทธิ์
ไปนอกไปนาไปจังใดหาลัง
จ้า
ขอได้ก็สำเร็จ
เดินทางไปไกลมา
ขอหยังก็สำเร็จ
สำเร็จเบิดครับ
ไกลก็ปลอดภัยดี
สำเร็จเบิดเลี้ยงอยู่นี่บนอยู่นี่
จ้า
ครับ
แก้บนนี่
ครับ
แล้วบัดนี้ญาดีเนี่ย
ดีแล้ว
บำเพ็ญบารมีอยู่เทิงเขานั่นบ้านญาอยู่เทิงนั่น ญาดีเนี่ยที่บำเพ็ญเพราะท่านเสียชีวิตปุ๊บ ดวงจิตวิญญาณท่านก็มาเป็นลูกศิษย์ของปู่ด้วงเนี่ยแล้วก็ตามมาคอยปฏิบัติรับใช้
อ่า
ตามห้อยปู่ด้วง
ครับ
แต่ตอนที่ญาบำเพ็ญอยู่เมื่อ50-60 ปีก่อนเนี่ยนะครับเมื่อท่านมีรูปภาพของปัจจุบันเนาะ
ครับ
มีรูปภาพในอดีตของญาดีเนี่ย นะฮะญาเนี่ยก็บำเพ็ญบารมีอยู่แล้วก็ตอนที่เราป่วยเนี่ยเราจะขึ้นจากทางเกษตรสมบูรณ์และเป็นคนบ้านสากเกษตรสมบูรณ์
อ่า
คนบ้านสา
นะครับ ใช่ครับบ้านสากเกษตรสมบูรณ์แล้วป่วยเนี่ยเราไปทั้งจากลูกหลานทั้งตัดโตนเนี่ยในหามขอใช้ปลาเลยเด้ เพราะว่าปูด้วงมาบอกให้ถ้าอยากเศร้าอยากซวงให้ไปอยู่น้ำปูไปปฏิบัติอยู่น้ำปู พอไปถึงปลาปุ๊บ ไม่หอดใช้ปลาหามไปนี่เสียให้ลูกหลานหามไปเลยเด้แล้วจ้อยจนผอมแล้วหามไปถึงใช้ปลาแล้วก็ลุกขึ้นยางได้ปูกับเป้ากับสวนแล้วก็เลยฝ่าปาวนาก็เดินทางขึ้นปลาฟาดงขึ้นไป
อืม
จุดปลาขึ้นไปไปถึง ทางที่บ้านเก้ายาดีนะครับซึ่งมันจะมีปลาดงดิบปลาอย่างต่างๆที่ปูเคยบำเพ็ญอยู่กลับไปอยู่นั่นบำเพ็ญบารมีอยู่นั่นถือศีลบำเพ็ญธรรมจนกระทั่งปูก็ค่อยสอนเรื่องธรรมเรื่องจิตเรื่องอย่างต่างๆแล้วมาพร่ำเพียรสอนแล้วก็ร่างกายแล้วก็หายเจ็บหายป่วยก็อยู่จนกระทั่งบำเพ็ญอยู่กับปู่ด้วงซึ่งปู่ด้วงที่เหลือแต่ดวงจิต
อืม
นะฮะเป็นดวงจิตแล้วก็ค่อยมาสื่อสารบอกให้ญาปฏิบัติญาก็อยู่ผู้เดียวสั่นล่ะอยู่กับสิงสาราสัตว์จังสั่นล่ะ
อืม
อบรมธรรมปฏิบัติบำเพ็ญจนกระทั่งละสังขารพอตายลงปุ๊บก็ดวงจิตท่านก็ตามรับใช้ปู่ด้วงนะฮะตามรับใช้ปู่ด้วงก็เลยจึงมีปู่ด้วงย่าดี
อืม
นะครับเจ้าพ่อพญาแลเนี่ยเป็นศิษย์รุ่นต้นๆในสมัยเมื่อรัชกาลที่3นะฮะประมาณ200กว่า200
อืม
ปีที่แล้ว นะครับเพราะรุ่นนั่นเพิ่นไปแล้วดวงจิตปู่ด้วงกับปกปักรักษาเทือกเขาผู้เล่นค่า
อืม
ภูเขาลูกเนี่ยใหญ่ๆเนี่ย
แม่นแม่น ครับ
รักษาอยู่ตลอดจนกระทั่งการเวลามาประมาณ50-60 ปีก่อนน่ะนะครับประมาณ60 ปีก่อนน่ะ ย่าดีเนี่ยก็เลยจะมาเป็นศิษย์รุ่นหลัง ยังมีลูกมีหลานยังมีภาพของย่าดีที่ลูกหลานเขาเหลนเพิ่นยังเห็นย่าอยู่เข้าใจครับเพิ่นกับบำเพ็ญอยู่บนเขาสมัยแตะก่อนเนี่ย ดงของที่นั่นเนี่ยดงแตกประมาณปี 2507 เป็นต้นมา
ครับ
เริ่มที่มีไป แผ้วถางทางแล้วขึ้นไปจับจองเป็นป่าดงดิบนะครับกระจังคอยพอจากเพิ่นขึ้นไปเนี่ยย่ากระจังคอยมีเรื่องราวของย่าดีขึ้นมา แล้วก็ตะก้อมที่มีแต่เรื่องของผู้ดวงนะครับแล้วมีเรื่องของย่าดีค่อยจากที่ย่าเสียชีวิตไปแล้วก็ค่อยดวงจิตก็ค่อยไป มันจะมีวัฒนธรรมอีสานน่ะไปใส่มันมีขจำ
จ้ะ
ฟ้อนล้ำบูชาพระผีผ้าพญาแถน
ครับ แม่
แล้วเพิ่นกับปู่กับมาเทียม
แม่น
ดวงจิตญากับมาเทียมเพราะว่าหลังจากที่ญาตายเสียชีวิตไปแล้ว
แล้ว
อาจารย์มาแต่ไสก่อนอาจารย์
มาจากทั้งบ้านเก้ายาดี
โอ
นะครับ จากไทย้เมืองเลยก็คือจริงๆอ่ะเป็นคนที่ค่อยฟื้นฟูพัฒนาเบิงศาลผู้ดวงยาดีทุกที่ที่สามารถช่วยเหลื้อได้ตรงไหนที่ขาดแคลนตรงไหนดีแล้วเราก็
โอ
จ้ะ
ไปช่วยนะฮะตรงไหนที่ยังขาดแคลนก็ไปเสริม
อืม
นะครับ
เราว่าปู่ เราไปหาหน่อไม้มาอัดหน่อไม้เราก็ไปซอยเราอิหยังเราไฟฟืนไฟเราหมดว่าไปช่วยหมดว่าซั่นเราว่า
ครับ ใช่ครับ เทือกเขาภูแลนคาเนี่ยเป็นเขตปกครองดูแลของปู่ด้วงย่าดีนะครับพอเลยจากบางเหยเลยจากเขาลูกนี่ไปกับไปทิศทั้งด้านเพชรบูรณ์จะเป็นของเป็นเครือของผู้ลุก
โอ้
ครับ
ไปผานกเข้าเพชรบูรณ์ลมสัก
ครับ
ขึ้นไปน้ำพองอุดร สายต้นหนองบัวลำพูนี่เป็นของผู้ลุก
ครับ
ถ้าถึงเครือผู้เล่นค่าเทือกเขานี่เป็นของผู้ด้วงย่าดี
บ่มี
ครับ
ครับให้ อาจารย์
ได้ครับเดี๋ยวมีโอกาสบุญเดือน3นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญไปพาคณะพระจำแม่จำไปไหว
ไอ้จริงมึงเนี่ย ครับผม
อาจารย์ได้
ในบุญเดือน3
ลง YouTube บ่ค่ะ
ลงครับ เดี๋ยวนี่จะไปลง YouTube
ที่นี่ก็เห็นหน้าคุ้นๆเลย
ใช่จะลง YouTube พร้อม
เคยเปิดเบิ่ง YouTube
แล้วก็ เพจศาลเจ้าปู่ด้วงยาดีพร้อม
แม่นที่จอดรถถามอยู่หั่นบ่
แม่น
ที่จริงฉันบ่ค่อยได้ยินดอกฉันค่ะที่ว่าขึ้นโน้นไปก็แม่น
ได้ยินเคยได้ยินอยู่ว่าอาจารย์เก่งเนี่ย
บ่อัน บ่
ใช่ครับ
เอออาจารย์เก่ง
ได้ยินคำเพิ่นถามปานใดดอกหักจังไดค่อยตอบมาว่าขึ้นโน้นไปน้อยเดียวก็ถึงว่าซั่น
อ๋อ
บัดนี้พอขี่รถมาเห็นจอดนี่เอ๊ะ
อาจารย์เก่ง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอีหลีซั่นดอก บ่ได้ยินดีดอกก็เลยตอบมา
<laughs> คือ ด้วยความที่แบบว่า หาศาลในอำเภอภักดีชุมพลเนี่ยว่าได้แหละ นึกขึ้นได้ในศาลปูญาอยู่นี่เฮาสิพาคณะไหวนี่
ที่จริงบ่ได้ยินคำอาจารย์นะ
เฮาสิพามาแวะนี่แหละแล้วเฮาค่อยสิได้ไปเลยปรากฏว่าไปดึงในเฟซขึ้นมาครับข้อมูลที่เคยโพสต์ไปศาลรูปนี่แหละที่พี่เขาอยู่บ้านเนี่ยเป็นคนส่งให้
เพื่อก็เลยตอบ ผู้ใหญ่บ้านน่ะว่าเราถ่ายรูปส่งคลิปส่ง
ครับ ใช่ครับ เราเห็นรวบรวมอยู่
ครับ
นั่นแหละครับแล้วก็เลยได้ภาพนี้มาก็เลยถามปุ๊บเพิ่นบอกว่าอีกสองบ้านเด้อก็เลยมาถามพอมาพี่ก็มาถามพี่เขาก็ขึ้นมานี่เสร็จแล้วก็แล้วเหลียวเห็นศาลพอดี
โอ้
แต่บ่ได้ยินดี
จำได้
ครับ
ดอกว่าเพิ่นถามว่าจั่งใด
นี่ครับ ฮะ
หักตอบออกมาเอาโลดแต่ว่าขึ้นโน้นไปก็แม่นเลยจ้าว่าซั่น
<laughs> เอาแต่แล้วปูกัญญาที่ดึงละนะครับ
แม่น
ครับ
อันนี้ก็เห็น
ปูญาแล้วที่ดึง
จริงบ่ได้ยินชัดเด้
กายไปแล้วนี่เนาะ เห็นกายไปหน่อยหนึ่งเอ้า
แมน
ถามแค่
ถอยกลับมา
กลายไปแล้วถอยมา
คำเดียวแม่ฉันตอบคำเลย
จำได้เห็นที่เนี่ยศาลปูญาพอมีฮะก็หาองค์ปูองค์ญาเนาะถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวที่เบิ้งทั้งว่าองค์พอประมาณกับศาล
ปูญาอยู่ไสบ่มีดี บ่รู้จักว่าอันที่ไปหาจากไส
จากฐานใหญ่เลยจากศาลปูญาเลย
ครับ
จ้ะ
อาจจะเอาลงมาให้
ครับ
แล้วเขาค่อยมารับกันอีกที่หนึ่งนะ
จ้ะ จ้ะ
ครับผม
ครับ เพราะว่าวันที่1 มิถุนายนนี่ก็มอบให้กับตำบลหนองขามมีแต่ศาลบ่มีองค์ ทั้งท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกับท่านนายกสุขใจกล้าสงครามกลับไปจัดงานบวงสรวงนะครับท่านเลขา องค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านแสนเลขาแสนของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะท่านอลามโลวิล่าเนี่ยท่านเลขาแสนเนี่ย
ครับ
เพิ่นจะมาร่วมในงานพิธีด้วยกันนะครับท่านเป็นเลขานะแล้วก็ท่านนายกก็จัดงานใหญ่เลยนะฉลองกันแล้วก็เอาองค์ที่อยู่ปู่ย่านะบูชาแล้วก็เอาไปมอบให้
โอ้
นะเพิ่นกับบูชาไปนะครับนี่ที่นี่เห็นทั้งนี้ว่ามีองค์ก็ได้ว่าเดี๋ยวอาจจะดูว่าองค์ไหนที่อยู่ที่ศาลปู่ย่าเนี่ย
ครับ
ที่บูชาอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวทำมามอบให้เนาะ
ครับผม
เป็นสั้นดีกว่าเป็นน้ำใจ
ไปเบิ่ง
เป็นแสด